สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆท่านนะครับนะวันนี้เรามีพระสมเด็จนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นรุ่นชินบัญชรนะครับก็จะเป็นหลังยันนะครับแล้วก็เป็นวัดจัดสร้างนะครับย้ำนะครับวันนี้นะครับมาให้พี่ๆยี่สิบรายการนะครับเป็นนำเลิกทุกองค์นะครับหลวงปู่มหาศิลาเมตตาพุทธาภิเษกให้นะครับนะนี่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่ชายรายการที่หนึ่งฮะ รายการที่หนึ่งนะครับเปิดออกมาพี่เป็นเนื้ออัลปาก้านี่เลขค้นเบอร์สิบเจ็ดครับนี่ฮะด้านหลังสวยๆเลยพี่นะด้านหลังเป็นพระคาถาชินบัญชรนะครับรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้าครับพี่ชายรายการที่หนึ่งครับ ต่อมาเป็นรายการที่สองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดครับนี่ตองนำเลิกทุกองค์นะครับรายการนี้เลขสวยครับเลขแปดดูด้านหลังครับรายการนี้จะออกเป็นผิวลุ้งๆนะเลขแปดเลขสวยพี่ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายเลขรวยนะครับนะเลขรวยนะครับรายการที่สองนะครับ <coughs> ต่อมาครับรายการที่สามโอ้โห รายการที่สามนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสำริดนะฮะ นี่ฮะเนื้อสำริดน้ำทองนะนี่ชนวนน้ำทองหรือเปล่านะครับเลขคนเบอร์ยี่สิบแปดนะครับรายการนี้หน้ากากเงินนะครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับนะแบ่งปันให้พี่นะครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบสองครับผิวลุ้งหน้ากากเงินนะครับรายการนี้ก็เอาไปครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่ชายนะครับรายการที่สี่นะครับนะฮะองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทสามารถจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับนะสามารถจับคู่สี่ร้อยได้เลยนะครับส่วนองค์ไหนสองร้อยนะครับองค์ไหนสองร้อยสามารถจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะครับชุดนี้จัดให้พิเศษนะครับเพราะ อี พี เย็นนี้เท่านั้นนะครับนะต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทองแดงนะครับเนื้อทองแดงโบราณนะครับหน้ากากชุบเงินพี่เลขคนเบอร์สามสิบหกรวมกันในเก้ารายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลขคนเบอร์เจ็ดสิบเก้าครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายรายการที่หก สองร้อยบาทครับ ต่อมาครับรายการที่เจ็ดครับรายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขสองศูนย์ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดนะครับมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดสิบเอสสี่สิบสี่สิบนะครับเลขสี่สิบหน้ากากชุบทองครับนี่ด้านหลังตีตาวัดด้วยนะครับด้านหลังยิงยันวัดนะฮะรายการนี้นะครับผมขอนะครับที่สองร้อยแปดสิบนะครับยิงยันวัดนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้ารายการนี้มหาชนวนน้ำทองครับมหาชนวนน้ำทองเลข code number หนึ่งหนึ่งสองฮะหนึ่งศูนย์สองนะพี่นะรายการนี้เอาไปนะครับแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทแบ่งปันให้พี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่เก้านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อลมดำเลข code number หมายเลขสามสิบเอ็ดนะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบนะครับเอาไปสองร้อยบาทครับพี่ชายนะครับนี่ฮะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เลข code number หมายเลขหกสิบสามรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะด้านหลังเป็นลายเสือนะครับด้านหลังเป็นลายเสือด้านหน้านี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวลุ้งๆนะครับรายการนี้นะครับหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยห้าสิบเอ้ยสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายด้านหลังลายเสือนะสองร้อยแปดสิบบาทยกคู่นะยกคู่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับยกคู่ สองร้อยแปดสิบยกอ่าสองร้อยแปดสิบยกคู่ ยกคู่เอาไปห้าร้อยนะครับยกคู่เอาไปห้าร้อยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสอง นี่ฮะรายการที่เลข code number หมายเลขเก้าครับ นี่ฮะเลข code number หมายเลขเก้าครับรายการนี้ด้านหลังเป็นนะพระอาจารย์โตนะครับนะนี่นี่พระอาจารย์โตนะครับนี่ฮะรายการที่สิบสององค์นี้นะครับเนิร์ดจะมีองค์เดียวด้วยเลข code number หมายเลขเก้าด้วยนะผมขอองค์เดียวองค์เดียวครับมีแค่อ่าองค์เดียวสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีแค่องค์เดียวพี่นะเลขเก้านะใครไวใครได้นะพี่นะรายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการที่เลข code number หมายเลขหกสิบสี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับนี่เนื้อทองทิพย์เนื้อทองระฆังนะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนะรายการที่สิบสามต่อมารายการที่สี่รายการนี้ครับนี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยจ้าเลข code number ห้าสิบแปดครับรายการนี้หน้ากากชุบเงินนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบสี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับสิบห้านี่ฮะรายการที่สวยไม่แพ้กันเลยครับรายการนี้เป็นผมน่าเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับต่อเก้ารอบพี่ชายเลข code number หมายเลขสิบสองฮะ ต่อเก้ารอบดูผิวนะสวยมากพี่ใครชอบงานคลาสสิกองค์นี้เลยนะครับรายการนี้ผมแบ่งปันให้นะครับขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะสวยนะนี่ฮะ เอาไปสองห้าพอแล้วกันพี่นะครับสองห้าแล้วกันนะครับน้องพิเศษให้แล้วกันพี่เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับนะพิเศษให้ใครชอบงานเพียวๆนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่ สิบหกฮะ รายการที่สิบหกก็ต่อเก้ารอบนะรายการนี้เหมือนจะเป็นลมดำนะเลข code number หนึ่งหนึ่งหกฮะ รายการนี้เป็นลมดำเลข code number หนึ่งหนึ่งหกครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับแบ่งปันให้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดโอ้ยองค์นี้สวยมากนะครับสิบเจ็ดองค์นี้สวยมากเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวลุกนะครับนะผิวออกสีแมงทับเลยพี่ชายสำหรับรายการนี้นะสีออกแมงทับเลยเลข code number หมายเลขสามสิบสามเลข code number หมายเลขเบิ้ลครับหมายเลขสามสิบสามด้านหลังเป็นสาริกาฮะด้านหลังเป็นสาริกานะครับนะเหลือองค์เดียวด้วยมั้งเนี่ยผมขอนะครับหน้ากากชุบทองผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยๆเลยนะครับต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่สิบแปด สิบแปดก็สวยไม่แพ้กันนะครับผิวลุ้งๆแบบนี้เลยเลข code number หมายเลขสิบหน้ากากชุบเงินฮะรายการนี้นะโหดูผิวด้านหลังฮะผิวด้านหลังโหดเลยพี่ชายนะครับเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบแปดครับ ต่อมาครับรายการถัดไปรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเลข code number หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่งนี่ฮะเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่งนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเลขแม่ทัพเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการที่ยี่สิบรายการนี้เป็นลมดำนะครับเลข code number หมายเลขสิบหกนะครับหน้ากากชุบทองด้านหลังเป็นพญานาคนะฮะพญานาคราชนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่นะครับ ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการยี่สิบนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับ รายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดฮะ รายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้นะเป็นเนื้อทองแดงโบราณเลข code number แปดสิบเก้าต่อเก้ารอบเหมือนเดิมพี่รายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะผิวสวยมากใครชอบนะครับนี่ฮะเอาไปพี่สองร้อยห้าสิบบาทต่อเก้ารอบนะครับ ใครจะเรียกแจ้งได้นะครับนะเพียงแค่นะครับแปดสิบบาทนะครับเพิ่มอีกแปดสิบบาทเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งเลี่ยมให้ครับวันเดียวได้เลยนะครับต่อมาครับรายการยี่สิบสองนี่ฮะ ยี่สิบสองมาผิวลุ้งครับนะหน้ากากเงินนะเลข code number สิบสองด้วยรายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับนะนี่ฮะสวยๆต่อมาครับรายการยี่สิบสามฮะ รายการยี่สิบสามรายการนี้เลข code number หมายเลขสิบห้านะครับมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากชุบเงินครับหน้ากากเงินเนี่ยเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมนะครับนะเอาไปพี่สวยๆเลยยกคู่นะห้าร้อยพอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบสี่ รายการท้ายรายการยี่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อดำเลข code number หมายเลขสี่สิบเอ็ดหน้ากากชุบทองฮะรายการนี้ตีตาวัดนะนี่ฮะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ท้ายคลิปพิเศษให้ครับเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทพอครับพี่ชายนะครับนะจากนี้ต้องแบ่งขอบคุณนะฮะพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้จัดให้พี่แล้วนะชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ